ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງນ້ອງຕຸກຕາສາວນ້ອຍໄທລາວເດີ້. ມື້ນີ້ນ້ອງຕຸກເອງກະຊິມາທຳຄລິບຣີແອັກຊັນອີกแล้วเนาะ ສ່ວນຄລິບທີ່ນ້ອງຕຸກຈະນຳຣີແອັກຊັນໃນມື້ນີ້ກໍຄື ມາເບິ່ງຕອນກາງຄືນຂອງແຕ່ລະປະເທດກັນທຸກຄົນ ວ່າຈະມີໄຟແສງສີສະຫວ່າງຫຼາຍສ່ຳໃດເນາະ. ເຊິ່ງນ້ອງຕຸກຂໍບອກເລີຍວ່າ ໜຶ່ງໃນນັ້ນຕ້ອງມີປະເທດໄທแน่นอนนะคะ ດຽວມາເບິ່ງວ່າ ເຮີ້ຍ ປະເທດໄທຕອນກາງຄືນນີ້ຈະສົມຄຳລ່ຳລືແທ້ບໍ່ ວ່າມີໄຟແສງສີປະດັບປະດາປະເທດໃຫ້ໜ້າສົນໃຈ ແລະ ມີສີສັນຫຼາຍຂຶ້ນເນາະ. ຂໍບອກເລີຍເດີ້ທຸກຄົນວ່າ ອັນນີ້ມີ FC ມາຖາມນ້ອງຕຸກວ່າ น้องตุ๊กเห็นประเทศไทยตอนกลางคืนแล้วเป็นยังไง ขอถามความรู้สึกหน่อยนะคะ คืออยากจะบอกเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ แล้วก็ขอบอกเลยว่านะคะ ว่าประเทศไทยเป็นคนที่ประดับประดานะคะ ให้ประเทศมีความน่าสนใจ และทำให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้มาเที่ยวแบบเห็นว่า ประเทศไทยมีแบบนี้แบบนี้เด้อเนาะ ประเทศไทยมีการจัดแบบนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มี เขาเรียกว่าอย่างทุกคน แบบมีหลายๆ อย่างที่น่าสนใจ ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็อีกอย่างตอนกลางคืนที่เมืองไทยอยากจะบอกว่าสว่างมากๆ นะคะทุกคน ตามท้องถนนเนาะ ทุกคนสังเกตเลยว่าตอนประมาณ 6 โมงนะคะ ตะเว็นเริ่มตก ไฟตามท้องถนนมันจะเปิดเองอัตโนมัติ ເຊິ່ງນ້ອງຕຸກไม่รู้หรอกนะว่าໃຜເປັນຄົນເປີດ ແຕ່ວ່ານ້ອງຕຸກຫັ້ນ ตอนนั้นไปตลาดนะคะ แล้วก็กลับมาจากตลาดนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็พอดีตะเว็นตก คือแบบฟ้าเริ่มมืดแล้ว เริ่มบ่เห็นทางแล้วนะคะ แล้วก็คือแบบเห็นไฟตามท้องถนนแบบมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ประมาณนี้ แบบมันเปิดขึ้นเองอัตโนมัติเลยนะคะ ນ້ອງຕຸກເອງກໍບໍ່ຮູ້ວ່າໃຜເປີດດອກນະ ແຕ່ວ່າພໍຮອດຕອນເຊົ້າເວລາປະມານ 6 ໂມງບໍ 5-6 ໂມງ ແບບເລີ່ມແຈ້ງຊີ້ນະ ไฟมันก็จะปิดเอง นั่นแหละ นี่แหละ อันนี้คือข้อดีมากๆ เลย เพราะว่าถ้าเรามีไฟตามท้องถนน เวลาเราเดินทางไปไสมาไสนะทุกคน แล้วแบบเราก็จะสะดวกสบายในการมองเห็น แล้วก็หลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุนำอีกเนาะ สำคัญเลยทุกคน อยากจะบอกว่า บ่ว่าแค่ถนนหนทางเท่านั้น ການຕົບແຕ່ງ ເຂົາຈະວ່າໃດ ຕົບແຕ່ງຕຶກ ຫຼືວ່າແບບຢູ່ເມືອງໄທເນາະທຸกคน ມັນມີການຕົບແຕ່ງຕຶກ ເສັ້ນທາງຕາມທ້ອງຖະໜົນ ຄືແບບ ໂອ້ຍ ງາມຄັກທຸກຄົນ. ເຖິງແມ້ວ່ານ້ອງຕຸກເອງອາດຈະບໍ່ໄດ້ເຫັນໃນຕົວກຸງເທບຈິງໆ ແຕ່ວ່າກະສັງເກດໄດ້ງ່າຍ ຄືຄົນລາວທີ່ໄປທ່ຽວ ໄປຣີວິວໃຫ້ເບິ່ງຊີ້ນະ ນ້ອງຕຸກເອງກໍໄດ້ເບິ່ງຈາກຄລິບນັ້ນ ແລ້ວກໍໄດ້ຮູ້ຈາກຄລິບນັ້ນนะคะ ມາ ດຽວເຮົາມາເບິ່ງກັນທຸກຄົນວ່າ 20 ຄວາມແຕກຕ່າງຕອນກາງຄືນຂອງແຕ່ລະປະເທດນັ້ນຈະເປັນແນວໃດເນາະ ວ່າຈະແສງສະຫວ່າງດີສ່ຳໃດนะคะ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງແລ້ວກໍໄປຮັບຊົມກັນເລີຍເນາະ.
นะ
อืม
งั้นวันนี้ SPY มี 20 ความแตกต่างตอนกลางคืนของแต่ละประเทศ มีไทยและทั่วโลก แล้วมันจะต่างกันสักแค่ไหนไปติดตามกัน
อืม
ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย 1. ประเทศไทย
หนึ่งมาก็ประเทศไทยเลยเนาะ
ราชอาณาจักรไทยมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 50 ของโลก โดยมีเนื้อที่กว่า 513,120 ตารางกิโลเมตร ถ้าเราสังเกตตอนกลางคืนดีๆ เมืองหลักๆ และเมืองหลวงของประเทศไทย พูดได้เลยว่าเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับใหล เส้นทางส่วนใหญ่ก็จะมีไฟฟ้าสว่างไสวตลอด ยกตัวอย่างเช่น กรุงเทพมหานคร พื้นที่ EEC
โอ้
เชียงใหม่ ภูเก็ต นครราชสีมา อุบลราชธานี อุดรธานี และพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะสว่างไสวเข้าถึงไฟฟ้า 2. ประเทศกัมพูชา
ประเทศกัมพูชา
ราชอาณาจักรกัมพูชามีพื้นที่กว่า 181,035 ตารางกิโลเมตรเราจะสังเกตเห็นแสงในเมืองหลักๆ
โอ้ เยอะอยู่เด้อ
เช่น กรุงพนมเปญ เมืองพระตะบอง เมืองเสียมราฐ เป็นส่วนใหญ่ ส่วนพื้นที่ที่เหลือก็จะหลับใหล 3. ประเทศลาว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล มีพื้นที่กว่า 236,800 กิโลเมตร ถ้าเราสังเกตภาพถ่ายจากดาวเทียมตอนกลางคืน จะเห็นได้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของลาวก็จะหลับใหล ยกเว้นเมืองหลักๆ ใหญ่ๆ ยกตัวอย่างเช่น กรุงเวียงจันทน์ นครหลวงพระบาง ก็จะสว่างอยู่บ้าง 4. ประเทศเวียดนาม ประเทศเวียดนามมีพื้นที่กว่า 311,699 ตารางกิโลเมตรโดยตลอดเส้นทางของเวียดนามส่วนใหญ่และเมืองหลักๆ
เยอะอยู่
ก็จะสว่างไสว ยกตัวอย่างเช่น กรุงฮานอย และนครโฮจิมินห์
สว่างคือกันเด้ทุกคนเนาะ
5. ประเทศเมียนมา เมียนมามีพื้นที่กว่า 676,578 ตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับที่ 40 ของโลก และใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของอาเซียน ซึ่งประเทศเมียนมาพอตกดึกส่วนใหญ่แล้วเราก็จะสังเกตพื้นที่อยู่สามพื้นที่ที่สว่างไสว ยกตัวอย่างเช่น ย่างกุ้ง กรุงเนปิดอว์ และมัณฑะเลย์ 6. ประเทศฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์เป็นประเทศหมู่เกาะที่มีพื้นที่กว่า 300,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งในตอนกลางคืน เราจะสังเกตเห็นเมืองที่ไม่เคยหลับใหลของฟิลิปปินส์อย่างกรุงมะนิลา และเมืองเซบู
อุ้ยฟิลิปปินส์เป็นเมืองแบบนี้เนาะ ทะเลหลายเลยแหละ
7. ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งประเทศอินโดนีเซียตั้งอยู่ข้ามมหาสมุทรอินโดจีนและทวีปออสเตรเลีย มีพื้นที่ขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 14 ของโลก ซึ่งส่วนใหญ่ประชากรจะอาศัยอยู่ในกรุงจาการ์ตา และเมืองใกล้เคียงอย่างบันดุง สุราบายา และบาหลี เราก็จะเห็นความสว่างไสวตรงแถบนั้น 8. ประเทศมาเลเซีย
มาเลเซีย
มาเลเซียมีพื้นที่กว่า 330,803 ตารางกิโลเมตร ซึ่งก็จะมีพื้นที่หลักๆอยู่ 2 ส่วน นั่นก็คือมาเลเซียตะวันตกและมาเลเซียตะวันออก ความสว่างไสวส่วนใหญ่ของประเทศมาเลเซียก็จะอยู่ที่เมืองหลักๆ ยกตัวอย่างเช่น กรุงกัวลาลัมเปอร์ กันตัน มะละกา และปีนัง
อยู่คนละฟากกันเลยทุกคน
6. ประเทศจีน สาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นประเทศที่ใหญ่สุดๆกว่า 9.6 ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งใหญ่เป็นอันดับ 3 หรืออันดับ 4 แล้วแต่วิธีการวัด เนื่องจากว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ตรงกลางของประเทศ ก็จะเป็นพื้นที่ทะเลทราย ซึ่งทำให้ประชากรส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในแถบตะวันออกของประเทศ เช่น ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ ที่เป็นมหานครไม่เคยหลับใหล 10. เกาหลีเหนือ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลี มีพื้นที่กว่า 120,540 ตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับที่ 97 ของโลก ซึ่งจากภาพถ่ายดาวเทียมตอนกลางคืนของเกาหลีเหนือ จะสังเกตได้ชัดเจนว่ามีความสว่างไสวอยู่ที่กรุงเปียงยางเป็นส่วนใหญ่ และที่เหลือก็เป็นเมืองที่หลับใหลอย่างที่เห็น 11 ประเทศเกาหลีใต้ สาธารณรัฐเกาหลีมีพื้นที่กว่า 100,363 ตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับที่ 107 ของโลก ซึ่งทุกพื้นที่ของเกาหลีใต้ก็จะสว่างไสวไปทุกพื้นที่ไม่ใช่แค่เมืองหลวงหรือเมืองใหญ่ๆเท่านั้น
โอ้ อ๋อสว่างขนาดเลย
ทั้งปูซาน กวางจู ซูวอน หรือแม้กระทั่งเกาะเชจู ก็มีความสว่างไสวตลอด
สุดยอดเลย สว่างแบบแจ้งเพื่ออะไรเนาะตอนกลางคืน
12. ประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีพื้นที่กว่า 377,975 ตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับที่ 62 ของโลก ความสว่างไสวของประเทศญี่ปุ่นก็ทั่วประเทศที่มีประชากรอาศัยอยู่ ก็จะสว่างไสว แต่ที่เป็นเด่นชัดมากๆ นั่นก็คือกรุงโตเกียว นครโอซาก้า นาโกย่า ที่จะเด่นมากๆ
แต่ก็ถือว่าสว่าง
13 ประเทศรัสเซีย สหพันธรัฐรัสเซียเป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลก ด้วยพื้นที่กว่า 17 ล้านตารางกิโลเมตรซึ่งประชากรส่วนใหญ่ก็จะอาศัยอยู่ในกรุงมอสโก
โอ้ อันดับหนึ่งของโลก
และนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ความสว่างไสวก็กระจายกันอยู่ในพื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอยู่
ใหญ่มากประเทศนี้
14 ประเทศอียิปต์
อียิปต์
สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์เป็นประเทศที่มีพื้นที่กว่า 1 ล้านตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับที่ 29 ของโลก เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีความสว่างไสวสุดๆ นอกจากเมืองหลวงอย่างกรุงไคโร ตลอดเส้นทางของแม่น้ำไนล์ก็เต็มไปด้วยความสว่างไสวเช่นเดียวกัน
อืม
15 ประเทศอินเดีย
อินเดีย
สาธารณรัฐอินเดียมีพื้นที่กว่า 3,200,000 ตารางกิโลเมตร อินเดียจึงกลายเป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 7 ของโลกซึ่งอินเดียก็เป็นประเทศที่มีประชากรหนาแน่นสุดๆ
โอ้อันดับที่ 7 เลยเหรอ
ดังนั้นความสว่างไสวจึงเกิดขึ้นทั่วประเทศไม่ใช่แค่เมืองหลวงใหญ่ๆเท่านั้น
สว่างจริงๆ สว่างมาก
16 ทวีปแอฟริกา
แอฟริกา
ซึ่งพื้นที่แอฟริกามีพื้นที่รวมทั้งหมดกว่า 30 ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งความสว่างไสวส่วนใหญ่ของแอฟริกาก็จะอยู่แถบชายฝั่งทะเล ยกตัวอย่างเช่น ประเทศแองโกลา ประเทศไนจีเรีย ประเทศแคเมรูน และประเทศแอฟริกาใต้
อืม
17 ทวีปออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ทวีปออสเตรเลียเป็นทวีปแผ่นดินใหญ่ ที่จะประกอบไปด้วยประเทศออสเตรเลีย นิวกินี แทสมาเนีย นิวซีแลนด์ และประเทศหมู่เกาะต่างๆ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะสว่างไสวยยกตัวอย่างเช่น ซิดนีย์ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ เมลเบิร์นในรัฐวิกตอเรีย รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย รวมไปถึงประเทศนิวซีแลนด์ อย่างกรุงเวลลิงตันและออกแลนด์ 18 ทวีปอเมริกาเหนือ
อเมริกาเหนือ
ทวีปอเมริกาเหนือมีพื้นที่กว่า 24 ล้านตารางกิโลเมตร ความสว่างไสวตอนกลางคืนไม่ต้องพูดถึง ประชากรอยู่ที่ไหน พื้นที่นั่นต้องสว่างไสวอย่างแน่นอน
เป็นรูปสัตว์ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นประเทศแคนาดา สหรัฐอเมริกา เม็กซิโก และประเทศอื่นๆ
ใหญ่มากประเทศนี้
19 ทวีปอเมริกาใต้ ทวีปอเมริกาใต้มีพื้นที่กว่า 17 ล้านตารางกิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะอุดมสมบูรณ์ และมีพื้นที่ป่ามหาศาล อย่างป่าอเมซอน ฉะนั้นพื้นที่ที่สว่างไสวส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอยู่ ทวีปยุโรป ทวีปยุโรปนั้นมีพื้นที่กว่า 10 ล้านตารางกิโลเมตร ความสว่างไสวตอนกลางคืนไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของยุโรปต่างก็มีไฟฟ้าและสว่างไสวไปทั่วทวีป แต่ในเมืองใหญ่หลักๆ ก็จะสว่างไสวเป็นพิเศษ ยกตัวอย่างเช่น ในอิตาลี อย่างมิลาน เวนิส และกรุงโรม ประเทศฝรั่งเศสอย่างกรุงปารีส ประเทศอังกฤษอย่างกรุงลอนดอน แมนเชสเตอร์ เบอร์มิงแฮม เป็นต้น
ประเทศต่อมา
เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปนี้ แล้วเพื่อนๆ ล่ะ แล้วเพื่อนๆ ล่ะ มีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมทิ้งความคิดเห็นไว้ที่ใต้ล่างคอมเมนต์นี้นะ และอยากให้ SPY ทำ
ป๊าด ทุกคน ถือว่าแต่ละประเทศก็คือแบบในตอนแต่ละกลางคืนก็จะมีความสว่างไสวนะคะทุกคน ก็คือหนึ่งในนั้นก็จะมีประเทศไทยที่สว่างไสวสุดๆ เลยนะคะ แล้วก็จะมีประเทศอินเดียก็สว่างไสวเด้ทุกคน อินเดียก็สุดยอดจริงๆ นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ 20 ประเทศนะคะ อันนี้มาที่เขาได้มา 20 ประเทศในตอนกลางคืนนะคะ ว่าแต่ละประเทศนั้นจะมีความสว่างไสวทางด้านการไฟฟ้าส่ำใดนะคะ แต่ขอบอกเลยว่าประเทศลาวก็จะมีตัวนครหลวงนะคะ ก็ที่เป็นเมืองหลักๆ ก็จะมีทางหลวงพระบาง แล้วก็นครหลวงเวียงจันทน์นะคะ ไทยจะเอิ้นว่ากุงเวียงจันทน์บ่ แต่ว่าทางบ้านตัวเอง น้องตุ๊กเองจะเรียกว่า เอิ้นตลอดว่านครหลวงเวียงจันทน์นะคะทุกคน นครหลวงเวียงจันทน์ วังเวียง หลวงพระบางนะคะ ส่วนหลายก็จะเป็นสถานที่เที่ยวหลักๆ ของประเทศลาวเลยนะคะ ใผได้ไปลาวก็อย่าลืมไปเที่ยวเด้อทุกคนเนาะ เดี๋ยวอีกบ่โดนตุ๊กเองกะกลับบ้านกลับช่อง <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยววิดีโอนี้น้องตุ๊กเองขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับวิดีโอนี้อีกครั้งเนาะ ที่ทำให้น้องตุ๊กได้เห็นความแตกต่างของกลางคืนแต่ละประเทศนะคะ ว่ามีความสว่างไสวส่ำใดเนาะ เดี๋ยวตุ๊กเองขอตัวลาไปก่อนค่ะ กราบสวัสดีค่ะ สบายดีเด้อ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ